Hello สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะจะบอกว่าเราได้ข้ามพรมแดนจากสวิตเซอร์แลนด์มาฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เอาละค่ะ
และตอนนี้พวกเราอยู่กันที่สกีรีสอร์ทนะคะที่คลับเมด
ว้าว
วาลโรวาลโมเรล
<laughs>
คือแอบแอบเออวาลคลับเมดวาลโมเรลค่ะ
แต่อึ้งอยู่นานมาก เอ่อโอเคค่ะ
ไม่รู้ออกเสียงถูกเสียงผิดยังไงก็ขออภัยนะคะเป็นภาษาฝรั่งเศสค่ะ
ขออภัยนะมันเป็นฝรั่งเศสอ่ะอืมเอานึกว่าเกิดที่ฝรั่งเศส
no แม่จีน
ไม่ใช่นะ เออจีนแท้ๆค่ะอ่ะพาไปดูห้องหน่อยค่ะ
อย่างงี้ใช่ นี่เราอยู่กันที่ห้องที่แบบเป็น ไม่รู้ว่าห้องเริ่มต้นหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วค่ะ แต่เข้ามาตูมาปุ๊บใช่ปะก็จะมีโซนเก็บของอยู่ตรงนี้เลย
อ๋อ โอเคค่ะ
ก็จะเป็นแบบว่าคล้ายๆ walk-in closet เป็นตู้เสื้อผ้าเล็กๆค่ะแล้วส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นอ่างล้างมือล้างหน้า
อ่า
มี amenity ครบครันนะคะ สบู่แชมพู
อืม
แล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้วยแต่ว่าไม่ชอบเลยอ่ะ
เอาไม่อยากอาบน้ำด้วยค่ะ
คือมันกั้นไว้นะ ถ้าเปียกออกมาก็คือแบบ มันไม่มีพื้นเป็นเว้าๆที่จะเป็นแบ่งโซนเปียกโซนแห้งที่ชัดเจนเนาะ
อ่า
แล้วขยับมาอีกนิดนึงประตูมันเลื่อนเปิดปิดได้ตรงนี้นะ
อ่า
เผื่อกลางคืนเรานอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องนอน ซึ่งมองไปทางนู้นหันหน้าเข้าสกีลิสเออลานสกีเลยค่ะ
ค่ะโอเคค่ะอ๋อ
ป๊าวนดูเตียงสิ
เตียงใหญ่ดีค่ะ
เตียงมันดูแบบน่านอนดีนะ
อ่าตรงนี้มีอุ้ยหัวชนค่ะป๊าป๊าหัวชน
โอ้ชนบอกไปอ่ะ
เนี่ยทำไมอยู่ดีมาชนทำไมเรา อ่าอ่า
อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นโซฟาแบบเผื่อนั่งจิบชาริมระเบียงดูคนอื่นเขาเล่นสกีไปข้างนอกก็จะแบบว่า
อ๋อ ไหนนะดูวิวหน่อยค่ะอ่า
แสบตามากเลยอะลานสกีมันขาวเกินไป
<laughs>
เข้าไปหน้ามืดเลยมั้ง
ค่ะโอโม่มากเลยค่ะ
ใช่แสบตาคือลานสกีแบบต้องมีแบบ
อืมเนี่ยคนเล่นอยู่ตรงนู้น
แว่นตากันแดดนะไม่งั้นนี่แย่แน่ๆเลย ก็จะมีแบบ
อืม
ระเบียงให้ออกมานั่งปิ้งได้นะคะ ปิ้งตัวเองปิ้งตัวเอง
นั่งปิ้งอะไรคะปิ้งตัวเอง <laughs> อ่าโอเค
อ่ะเดี๋ยวเราเดินต่อไปตรงนู้นกัน
จริงๆแล้วเราเราเป็นสองห้องนอนนะก็คือว่ามันเป็นเปิด connecting room
สองห้องนอนใช่ค่ะ เป็น connecting room นี่เปิดไปก็
อ่าอันนี้ก็จริงๆเหมือนกันแหละเนาะ
ใช่เหมือนกัน
เด็กๆไปไหนแล้วเนี่ย
แอบ
เด็กๆไปไหนคะ เด็กๆอยู่ไหนมีเสียงกุกกักกุกกักเล็กน้อย
อยู่ตรงนี้เอง
เออ เราทำอะไรอยู่อ่ะเด็กๆฮะ
มาลูกโหป๊าป๊ามุดมาทางนี้ดิ
เออทำไมต้องวาดรูปข้างในด้วยล่ะลูกฮะออกมาวาดตรงนี้ก็ได้มั้ง
แอบ ทำไมอยู่อะ
เออ <laughs> ดีไหมครับกายห้องนี้
ป๊ามาดูตรงนี้เขาก็จะมีนี่ด้วย
อืม ดีไหมไม่ดีเหรอทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ พูดสิพูด ดีหรือไม่ดี ไม่ดีทำไมอ่ะไม่ดีต้องบอกมาว่าเพราะอะไร
ถามว่า เพราะว่ามันห้องแคบ
ฮะ
ห้องแคบ
อ้าว ห้องแคบโอ้ยนี่ก็ใหญ่แล้วโอ้
ห้องแคบจะตายไป
อ่าแล้วส่วนตรงนี้นะคะ
บ้านเราแคบ
ก็จะมีเครื่องดื่มกันน้ำร้อนมีน้ำให้กินด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆเราไม่ต้องสดหรอกเพราะข้างล่างเนี่ย
อืม
มันกินได้ไม่อั้นเลยค่ะข้างล่าง
คือคลับเมดทุกที่เนี่ยเขาจุดเด่นเขาคือแพ็กเกจแบบ
ใช่ all inclusive ค่ะคือจะกินอะไรจะยัดอะไรจะอะไรเข้าไปกินให้มันตัวแตกกันไปเลยค่ะ
อ่า ที่จริงอ่ะ all inclusive แปลว่ารวมที่พักรวม activity แล้วก็รวมอาหารและเครื่องดื่มทั้งหมดแล้วเนาะ
รวม activity รวม ใช่ แต่ activity ก็ไม่ได้หมายความว่าจะรวมทุกสิ่งอย่างนะคะ มันอาจจะเป็นแบบ activity พื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กายชอบอะไร
แต่ว่าถ้าเราอยากจะไป
ชอบอะไร
advance ซึ่งซึ่งอันนี้ต้องดูเงื่อนไขอีกทีหนึ่งแต่เดี๋ยวเราจะบอกกันอีกทีหนึ่งว่า
ชอบลูกโป่ง
activity พื้นฐานเขารวมอะไรกันบ้างนะคะ
อืมโอเคค่ะ
ไป
ไปเดี๋ยวตอนต่อไปจะพาไปชมรีสอร์ทนะคะ
ใช่ค่ะ รอแวบนะคะ
อ่า
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย